ฟุตบอลอาเซียนครับรอบชิงชนะเลิศ นัดแรกนะครับเมื่อคืนนี้ แม่ <laughs> ก็ เดิมทีเดียว นะเราก็ คาดหวังแหละว่า โอ้ชนะนี่กำไรนะครับเสมอก็ได้อยู่นะครับ ถึงถึงกับเสมอเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ถึงหรือ ออกไปเยือนมาเลไอ เวียดนามเนี่ยถึงแพ้ แพ้สักประตูหนึ่ง ก็ยังได้อยู่นะครับ แต่แต่ทำไมพอผลการแข่งขันมันออกมาสองประตูต่อสองเมื่อคืนนี้ซึ่งว่ากันตามจริงก็ต้องเกินคาดนะครับเกินคาดทีเดียว แต่ทำไมอารมณ์ของแฟนบอลชาวไทย เราด้วย เรามีความรู้สึกว่ามัน น่าเสียดายนะ <laughs> มันน่าชนะนะ แต่ว่า โอเคมันคำว่าน่าชนะเนี่ยมันมีอยู่สอง สอง สองจุดนะสองจุดก็คือจุดแรกที่เราสามารถครึ่งหลังหลังจากครึ่งแรกตามอยู่หนึ่งประตูนะ ครึ่งหลัง เรายิง แซงมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาก็จวนเจียนแล้วนะครับแหมแต่ก็โดนตีเสมอจนได้แต่นะครับ มันก็ยังมีช็อตสุดท้ายที่ นะครับที่เราหลุดช่วงทดเวลาอืม เราหลุดอ่ะหลุด แต่เดี่ยวไหมมันก็ไม่ถึงกับเดี่ยวแต่ว่า เรามีเรามีสามสามคนสี่คนน่ะเพื่อนเวียดนามเขามีอยู่ คือพูดง่ายๆว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้สกอร์จบด้วย สองประตูต่อสอง เอกนิษฐ์ <laughs> ก็โดยโดนทัวร์ลงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเอาเฮ้ยมันต้องให้กำลังใจกันนะ เอาล่ะ เสียดายนะแต่ ไม่ได้เสียหายนะครับ <laughs> เสียดายอยู่นะครับสองประตูต่อสองนี่ถือว่า เราก็ชิงความได้เปรียบมาอยู่ นิดนึงนะเพราะว่านัดหน้าเรา จะเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เวียดนามเป็นนัดชิงชี้ขาดนะครับตอนนี้สกอร์สองประตูต่อสองเราได้อเวโกที่ เวียดนามมาสองประตูนะครับก็ วันจันทร์ ที่สิบหกนะครับ ทุ่มครึ่งที่ประเทศไทย ก็ เราก็หวังเสียงเชียร์ใน สนามของแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยจะดังกระหึ่มนะครับ สร้างขวัญและกำลังใจพลังใจให้กับ นักเตะทีมชาติไทย สามารถป้องกันแชมป์คว้าแชมป์อาเซียนครับ มาครองได้ เป็นที่หนึ่งของอาเซียนได้อย่างสมภาคภูมินะครับส่วนแรงกิ้งมันจะเป็นยังไงช่างหัวมันแต่ว่าอาเซียนครับเราต้องที่หนึ่งเป็นแชมป์นะครับ เชียร์ไทยแลนด์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบหก ทุ่มครึ่งนะครับผม วันนี้วันเสาร์วันเด็ก นะครับแต่ แม่นะมันก็มีเอาเรื่องฟุตบอลนะเอาเรื่องฟุตบอลก่อนวันนี้เราคุยเรื่องฟุตบอลเนี่ยวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็เตะกัน ต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่โน่นเลยก่อนปีใหม่ข้ามปีมา ก็คืนนี้มี คู่ที่น่าสนใจเอาละกันนะครับบิ๊กแมตช์หัวค่ำเลยทุ่มครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ซิแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับโอ้โหศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนยูไนเต็ดนะครับ คืนนี้ถือว่า มาถูกที่ถูกเวลาฟอร์มกำลังเข้าฝักกันทั้งคู่นะครับเอาล่ะซิตี้มีเป๋นิดหน่อยไปตกรอบคาราบาวคัพมานะครับแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกก็ถึงว่ากดดัน จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลได้อย่าง ห้ามกระพริบตานะครับช่องห่างช่องว่างระหว่าง สองทีมนี่ห้าคะแนนเท่านั้นเองนะครับแล้วยังมีแมตช์ตกค้างอาร์เซนอลกับแมนยูเอ้ยไม่โทษซิตี้อยู่สองเนี่ยแมตช์โอ้เย่าเยือนนี่ การลุ้นแชมป์ยัง ยังก็เรียกว่าเปิด อ่ะมัน มีทีมสอดแทรกได้ไหมเอาให้สองทีมแล้วกันนะอย่าทีมอื่นไม่ไปพูดเลยเอาแต่นะครับชั่วโมงนี้ ทีมเดียวในลีก ที่ยัง ลุ้นสี่แชมป์ <laughs> เลียนแบบเพื่อนปีที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีนี้ยัง ในในทางทฤษฎียังลุ้น ถึงสี่ถ้วยนะครับ อะไรบ้างนะแอดครับลีกครับใช่ไหมครับ คาราบาวครับ เอฟ เอ ครับ พรีเมียร์ลีกแหมถึงถึงจะอยู่ที่สี่แต่ก็นะ ในทางทฤษฎีอ่ะบ๊วยก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เพราะไม่ได้หลุดวงโคจร <laughs> แต่แต่ถ้าแต้มมันยังไม่ห่างมากนะครับ ถือว่ายังเป็นไปได้ในทางทฤษฎีนะครับแล้วก็ยูโรป้าลีกนะครับ แหมยูโรป้านี่ก็ ต้องไปเจอกับบาร์เซโลนานะแต่ว่าบาร์เซโลนาชั่วโมงนี้ก็ขนมกรุบ <laughs> ใช่ไหม คือคือบาร์เซโลนาเวลาไม่มีเมสซี่นี่แหมมันนะมันมันมันเขาเรียกว่า ทีมก็อ่อนยวบไปเยอะนะแล้วก็สถานการณ์ในลีกก็ดูเรอัลมาดริดก็ทำได้ดีกว่านะครับก็ <laughs> เอาเป็นว่าได้ไปเล่นยูโรป้าลีกแล้วกันนะบาร์เซโลนา <laughs> โอเคคืนนี้ทุ่มครึ่ง หัวค่ำ ดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ต้องติดตามนะครับผลการแข่งขันแพ้ชนะนี่มีมาบัฟกันได้ในใน ในเมืองเขานะ <laughs> โอเคเราเราก็ อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ <laughs> ใช่ไหมเด็กหง ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ แม่เสียท่านัดที่แล้วพลาดท่านะครับ วันนี้ก็ต้องออกไปเยือนไบรตัน ไบรตันใช่ไหม ฟังว่าไบรตันนี่ถ้าเราผ่าน คือในเราเจอในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอไบรตันคืนนี้สี่ทุ่มนะผมจำไม่ผิดนะสี่ทุ่ม ถ้า จำไม่ผิดถ้าเราผ่าน เอฟ เอ ครับผ่านวูฟไปได้เนี่ยเราก็จะไปเจอนี่แหละไบรตันนี่แหละ <laughs> มันมันมันทำไมมันนะชีวิตมัน เหมือนเหมือนคล้ายๆกับ อาร์เซนอลต้องมาเจอกับ แมนยูเอ้ยโทษอาร์เซนอลต้องมาเจอกับแมนซิตี้สองถึงสองแมตช์ในในพรีเมียร์ลีกซึ่งยังไม่เจอกันเลยแล้วยังไปเจอกันใน เอฟ เอ คัพอีกนะครับโอ้ นะ ฟุตบอลนี่ก็ มันก็มีอะไรให้ ตามติดตามนะอ่าน่าน่าเอาละในเรามันมัน คนคนชอบฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ <laughs> คือคือคอลูกหนังอยู่แล้วเราก็นะติดตามมีอะไรให้ที่น่าสนใจมากมายให้ติดตามนะครับเอ้าวันนี้ อยากอยากจะเชียร์อยากจะเชียร์แมนยูนะแต่ว่า <laughs> ซิตี้ก็นะ อะไรก็ได้แล้วกันนะแต่ สี่ทุ่มยังไงก็เด็กหงส์ก็ต้อง จัดเต็มนะครับเชียร์เชียร์ support หนักๆช่วงนี้เพราะว่าโอ้สถานการณ์ ไม่ดีเลยนะครับในแคมป์ ในแคมป์ก็ไม่ดีผู้บาดเจ็บ มาเรื่อยๆนะแต่ยังมีข่าว ซึ่งยังยังไม่แน่ว่า ดาร์วินนูนเยสจะได้ลงหรือเปล่าในนัดนี้นะโอ้โหนะสถานการณ์ไม่ค่อยดีแต่ว่าเอ้าฟุตบอลก็ ปีที่ดีก็มีฤดูกาลที่ดีก็มีฤดูกาลที่ ย่ำแย่ก็มีแต่ว่า ฟุตบอล มีนัดต่อไปเสมอนะครับ ยังไงก็มีโอกาสให้ปรับปรุง ทีมนะครับแก้ตัวได้นะไม่เป็นไร นัดนี้ไม่ได้นัดหน้าว่ากันใหม่ เชียร์ไทยแลนด์นะครับ You will never walk alone นะครับยินดีที่พบกันนะครับวันนี้วันเด็กขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขสมหวัง สนุกสนานในวันเด็กแห่งชาติปีนี้โอ้ปีนี้ลากยาวมากลากมาถึงวันที่สิบสี่มกราเลยนะครับ คำขวัญวันเด็กคืออะไร ไม่รู้ไปติดตามมาดูกันเราก็เบลอๆแล้วนะครับจำ จำจำพักหลังนี่ ก็เรียกว่าอะไรมี มีคำขวัญเยอะแยะไปหมดนะแบบแบบแบบฮิปฮอปก็มี <laughs> โอเคเอ้ามีสุขทุกคนนะครับยินดีที่พบกันครับวันนี้สวัสดีครับ